มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 2 Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
ไปที่ไหนอะพี่
สร้างแลนด์มาร์ค 9เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
ที่สุดทาง
หยุดพักก่อนนะ
เลี้ยวสุดทางเลี้ยวขวากำแพงฝั่งนู้นนะ อ่ะ
4
ใช่ เดี๋ยวผมบอก
สุดยอด
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
กำแพงสังกะสีฝั่งเดียวกับห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่เกียร์ว่างด้วยนะถ้าซองเต็มอ่ะ
ตรงนั้นใช่ไหมฮะไอ้ไฟขาว
ใช่ ใช่ใช่ฝั่งห้องน้ำเลยอ่ะนะ ครับผมโอเค
3 Double 12เย้
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 11
พี่ถอยออกไปแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ครับพี่
ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จอดฝั่งนู้นเลยครับผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย Double 4ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 3สร้างแลนด์มาร์ค หยุดพักก่อนนะ
เดี๋ยวจอด
สร้างแลนด์มาร์ค
แถวกลางเลยนะครับผม
Double
มากี่เที่ยวกี่เที่ยวก็มากับเพื่อน
6
ใจมาเลย
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 8เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
มาได้เหมือนกัน
ฮ่าฮ่า
ชั่วโมงละ 20 บาทแต่ต้องมีตราประทับนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ให้เขาประทับให้แล้ว
ใช่
2 ชั่วโมงนะ
ใช่
วันหลังไม่ได้พาแฟนมากินก็ผมมากินที่ร้านเนี้ย ร้านซอยอ่ะมาเสียฟรี2 ชั่วโมงหนึ่ง20 บาท
อ่า
แล้วร้านนี้ไม่ต้อง
ใช่ใช่ ใช่ ลองดูพี่ร้านนี้ก็ใช้ได้อยู่ แต่เห็นเขาบอกว่าสูตรน้ำจิ้มสูตรเขา
อุ้ยมันก็สูตรไหนก็อร่อยของสูตรเขานั่นแหละแต่ยังไม่เคยมากินไง
ต้องลองดูพี่ต้องลองดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันไง
ตรงนี้
ลิ้นรสชาติ
กินจนเบื่อแล้วแหละอยากมาตรงนี้ลองเอาจาก2
อืม อืม
ชั่วโมงจะเราไม่ต้องรีบอะเนาะ
ใช่ใช่
ชั่วโมงสบาย
ใช่ใช่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 4ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแลนด์มาร์ค 3สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ตกพื้นที่พิเศษ
เชิญครับ
หมดพิธีมอบรางวัล
<laughs> เชิญครับผมพี่เชิญ
Double 12ไม่นะ โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 2ตาฉันแล้ว 5 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ 5ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว